คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอส ร่มเกล้าครับ วันนี้ มาพบกันเช่นเคยที่เรือนจำธาดา หรือคุกจำลองนั่นเอง เป็นไง เข้ามาใหม่คันหนึ่งโคตรเท่วันนี้มาหาวอแวร์ มารีวิวรอยสักวอแวร์นะครับ แล้วก็มาโปรโมทช่องใหม่วอแวร์พระนครด้วยวอแวร์พระนครทำช่อง YouTube แล้วนะทำรอยสักเหมือนกัน แต่ช่องนี้รอยสักเหมือนกัน แต่จะถามเน้นเฉพาะรอยสักของวอแวร์กัน อยากฟังอยากดูรอยสักเต็มๆ ช่องวอแวร์พระนคร เปิดทำการใหม่แล้ว นี่วอแวร์อยู่ในที่นี่พอดีเลย
สวัสดีครับ ผมโมแวร์พระนครครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวเอาง่ายๆนะเพื่อนนะโหแขกรับเชิญเราวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าง่ายๆเลย คุยกับวอแวร์พระนครนะครับ เรื่องรอยสักนะครับ นี่รอยรอยสักนี่ ได้ยินข่าวว่าวอแวร์เนี่ยสักมาตั้งแต่ศาลเด็กแล้ว
ครับ
ใช่ไหมสมัยศาลเด็กตอนนั้นนี่อยู่ที่ไหนนะ
ก็เมตตาก่อนรอบแรก รอบสองก็กลับ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
สิบสาม
สิบสามสิบสามนี่ติดบ้านเมตตาแล้วนะครับ โอ้โหสิบสามนี่ก็มหนึ่งนะ
ครับ
มหนึ่ง
ก็ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน จบอะไร
ปสี่ครับข้างนอก
จบปสี่แต่แล้วข้างในอ่ะ
ข้างในได้วุฒิปหก
ปหกอ๋อ เพราะว่าข้างในมีเรียน
ได้ ใช่ได้แค่นั้น
ไปเรียนที่เมตตาหรือกรุณา
อุเบกขาครับ
ไปเรียนอุเบกขาโหอุเบกขานี้บ้านสุดยอดเลยนะ
ครับ
เขาเรียกว่าบ้านเด็กแห่
อืม
บ้านคือเด็กที่เกเรก็คือต้องไปอุเบก ตอนนั้นนะอุเบกนี่มันเท่าไหร่เก้าไร่ป่ะ
เก้าไร่ครับ
เก้าไร่อุเบกเก้าไร่ ถ้ากรุณา
สิบหกไร่
บ้านกรุณาเก้าสิบหกไร่
มุทิตาสิบสามไร่
มุทิตาสิบสามไร่
มุ
เมตตานี่ก็แลกรับเหมือนง่ายแลกรับศาลเด็กนะรอยสักของวอลแวร์รอยสักแรกต้องมาจากศาลเด็กอยู่แล้ว
แรกแล้ว
ต้องเล่าศาลเด็กก่อนว่าศาลเด็กเนี่ยสักยากศาลเด็กไม่ได้สักง่ายใช่ไหมศาลเด็กถ้าไม่มี power ไม่มีซีไม่ดื้อจริงๆ สักยากสักแต่ถ้าสักได้ก็เสียเยอะ
ใช่
เสื้อผ้ากางเกงในอะไรเสียเยอะ
อืมเอาไปแลกแลกหมึก
เอาไปแลกหมึกหมึกศาลเด็กนี่แพงมาก
แพง
เขาบอกว่าหยดหนึ่งนี่มีราคาเลย
มีราคาครับ
หยดหนึ่งเท่าไหร่
ก็ได้เสื้อประมาณสี่ตัว
เสื้อสี่ตัวแลกหมึกได้หยดเดียว
ก็เสื้อห่าน
เสื้อตาหารนะเสื้อยืดตาหารสีขาว
เกงในล็อกโซ่
กางเกงในโรโซ่นะฮะกางเกงในสี่ตัว
ก็ก็ได้อยู่ก็ได้แค่โครงประมาณ แขนแขนล่าง ประมาณสี่หยดสามหยด
สามสี่หยดก็ได้แค่โครงก่อน
ได้แค่โครง
แต่ถ้าเราดื้อเราเกเรามีพวกมีมีเพื่อนเราก็ฟรี
ได้ฟรี
หมึกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นหมึกอะไรหมึกจีน สติ้ง
ล็อกติ้ง
พิกมา
เป็นหลอด สั้นๆไอ้ที่เขาเติมปากกา
อ่า อ๋อ ลอตติ้งเป็นหลอดกลมๆเป็นแท่ง
ใช่บางทีก็เข้ามาเป็นขวด
ไม่มีเป็นแท่งมีเป็นหลอด
ส่วนมากเป็นหมึกโอ่ง
หมึกโอ่งก็หมึกจีน
ใช่หมึกโอ่ง
อ่าหมึกโอ่งหมึกจีนสมัยก่อนอ่ะโอ่งละเจ็ดบาทสิบห้าบาทนะครับแต่สมัยนี้ไม่รู้ราคาอะไรนะหมึกจีน ที่เป็นโอ่งนะครับเป็นกลมๆนะ
อืมผสมน้ำได้อีก
ผสมน้ำได้อีกหมึกจีนสมัยก่อนหมึกละสิบขวดหนึ่งสิบห้าบาทแล้วคิดดูกี่ร้อยหยด
อือหือเข้าแหวงใน
เมื่อกี่พันหยดดีกว่านะ
มีก็มีเสื้อห่านแรกเกงในโซ่แรกแล้วก็เงินสด
เงินสด
เยี่ยมญาติก็มัดเล็กๆกินให้อิ่ม
อ่า อ่า
แล้วก็กลืน
กลืนเงินสด กลืนเงินสดเข้ามาใน
เนี่ยกลืนลงมาในคอ
อ่า
เงินสดจะอยู่แถวเนี้ย
ครับ
แล้วก็เข้ามาจก
จกออกเหรอ
อืมให้มันอ้วก
อ๋อล้วงคออ้วก
ใช่แล้วเงินจะออกมาเราก็ไม้เขี่ย
อืม
เขี่ยแตก
เงินออกมาจากอ้วกเราแล้วก็ไม้เขียว
มันหนังยางเล็กๆนะเนี่ยประมาณเนี้ย
มันหนังยาง กลืนทั้งหนังยางทั้งเงินด้วย อืมนี่เอามาดูลายสักแรกของวอแวร์ตรงไหนครับ
อ๋อเป็นทีระเบิดครับ
เออทีระเบิดนี่ทีระเบิดเลย
นี่ครับทีระเบิด
ทีระเบิดนี่มันมาจากลาดยาวไม่ใช่เหรอ
ก็แทงตามเขา
แทงตามเขาเพราะว่า ความใฝ่ฝันเราแม่งคุกใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> ทีระเบิดแล้วมีลายสารเด็กบ้างไหม
ก็สารเด็กเกือบทั้งตัวแล้วครับ
สารเด็กเกือบทั้งตัวเลยวอลแวร์เนี่ย
ครับ
นี่บางคนบอกว่าวอลแวร์สักคุกใหญ่
คุกใหญ่คุกใหญ่มีแค่หน้า
น้อย อ่า
แล้วก็หัว แล้วแล้วก็คอหน่อยหนึ่ง
อ่า ที่เหลือคุกเด็กหมดเลย
ครับนี่เป็นลายสารเด็กหมด
ไม่ว่าจะเป็นมังกรพันขาเป็น
ใช่ครับ
อ่า
สารเด็กหมด
สารเด็กหมดเลยเดี๋ยวเราจะถ่ายรอยสักแยกต่างหากให้ดูชัดๆกันนะครับโหนี่สารเด็กหมดเลย
ครับ
ไม่มีคุกใหญ่
ไม่มีคุกใหญ่ไปใส่เงาคุกใหญ่
ไปใส่เงาคุกใหญ่บางทีก็ไปแต่โครง
สันสัน สันเด็กได้แค่คง
สารเด็กได้แค่โครง
เกมก่อน
เกมก่อนเกมตีจะไหมสารเด็กเขาว่าตีจะนะ
ก็รู้เรื่อง
รู้เรื่องข้าวต้มเครื่อง
มุดท่อ
มุดท่อ
ลากท่อ
ลากท่อ
กิ้ง
เก้ง
ตี
ตี สารเด็กนี่เขาอะไรตี
หวายครับ
หวาย หวายเป็นเส้นเล็กๆนะ
ครับ
อ่าเส้นเล็กๆกลมๆนะ ที่เหมือนอ่า
หวายที่เอาถักตะกร้า
อ่าถักตะกร้า
แช่น้ำแล้วตี
ก้าเหมือนดาบเป็นหวายอ่ะดาบหวายที่เขาเรียนกันนะนะ
ต่อเกมแล้วรอบแรกก่อนก็หกทีตีตูด
ตีตูดหกที
ก็เหมือนพ่อแม่ตีตีลูกอะ
อ่า
แต่แต่มันแตก
เกาะแต่มันแตก
แสบ
มีวิธีการตีอ่ะมีนอนกับอ่า
ใช่บนโต๊ะ
บนโต๊ะ
เกาะไปแล้วเกาะเสา
กอดเสา
ตีตูด
เพื่อไม่ให้เรากระดิกได้
มือมือหลุดก็
ก็ นับ
คือนับใหม่
นับใหม่ นั่นคือวิธีการของศาลเด็ก
ก็ต้อง กัดฟันใหม่ร้องไม่ได้อาย
อ่า ร้องไม่ได้อายอีก เห็นก็บอกว่าวอลแวร์มีชื่อตั้งแต่ศาลเด็กแล้ว
ครับ
อ่าตอนนั้นอยู่ศาลเด็กนานไหม
อยู่ก็ หลายรอบอยู่ มามีชื่อ วอแวร์ที่เขาเรียกกันคือ บ้านอุเบกขาครับ
อุเบกขาเพราะทำไมเขาถึงเรียกวอลแวร์
ก็ลงมา
เจ้าขุนทองมา
ตีห้าครึ่ง
อ่า
ตื่นจริงๆตีสี่ครึ่ง
อ่า
เดินจงกรม
เดินจงกรมอีก
สวดชินบัญชร
หัวจีนชอน
แล้วก็ฟังเทศ
อ่า
ลงมาประมาณตีห้าครึ่ง
อ่า
ผมจะไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
ผมจะไปนั่งอยู่ใต้ใต้ถุนตึก
เพราะ
เปิดดู
เปิดดูเลย
เจ้าขุนทองครับ
เจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่นเออ
ครับ ก็ผมก็โดนตีประจำ
อ่า
เพราะผมไม่วิ่งเหมือนเพื่อนคนอื่นครับ
อ่า
แล้วก็มีพ่อบ้าน
อ่า เมียโทรมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรับ
ช่างช่างเบียร์
อ่า อ่าไม่วิ่งไปดูเจ้าขุนทอง
ไม่วิ่ง ครับ แล้วก็ดึกๆไม่หลับไม่นอน
อ่า
แกล้งเขากระดาษเหน็บตีนไฟเผา
ไฟเย็น
ไฟเย็น
เอากระดาษเนี่ยปุ๊บแล้วก็จุดไฟ
ใช่แกล้งเขา
เออ แกล้งเขาบ้างอะไรบ้าง
เช้าก็โดนตี
มี
จน
มีแบบมัดมัดใส่อวัยวะเพศแล้วก็มัดใส่นิ้วโป้งแล้วก็จุดไฟ
นี่ นั่นนั่น
เวลามันร้อนกระตุกปุ๊บมันก็ดึงไปด้วย
แต่ส่วนมากจะเป็นหนังยางติดกระดาษ
อ่า
มัดปุ๊บ
เออออกไม่ได้
ออกไม่ได้ร้องร้องแล้วมันก็ไปไปฟ้องพ่อบ้าน
<laughs> อ่าของพ่อบ้านมัน
คือเจ้าหน้าที่
อ่า
ที่เขาคุมเขาก็เรียกไปตีตีปุ๊บเขาเปลี่ยนชื่อให้
เออ เออ เปลี่ยนชื่อให้เป็น
วอแว นายนี่แสบมากอะไรเงี้ยเขาเขาเขานี้ก็เรียกกันหมดเลย
<laughs> อ่า อ๋อก็เลยเรียกกันวอลแวร์หมดเลย
แต่ชื่อจริงๆผมชื่อฮาร์ดครับ
ชื่ออาร์ต
ครับ
ฮาร์ด
พอผู้
อาร์ต ฮาร์ด
ฮาร์ด
ชื่อจริงชื่อฮาร์ด พี่ฮาร์ดนะครับพี่ฮาร์ดไม่ใช่พี่แวร์นะพี่ฮาร์ด
ก็ออกมาก็ไม่มีคนเรียกแล้วครับผมชื่อฮาร์ดก็แวร์
นอกจากแถวบ้านหรือเพื่อนเก่าๆจริง
ใช่ มีแถวบ้านมีแม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนคนที่รู้จักชื่อผมครับ
อ่า บอแวร์นี่มีพี่ชายคนหนึ่งชื่อโก้
โก้ครับ
เหมือนกันเลยสักหน้าสักอะไรเหมือนกัน
โก้เขาเต็มหน้าผาก
อ่าเต็มหน้ากว่า
ครับ แน่นไปเลย
นั่นก็คือสักคล้ายๆกันหมด หน้าตาคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับแต่ไม่ใช่แฝด
อ่า แต่ไม่ใช่แฝดบางคนบอกแฝด
ครับ บางคนบอกหน้าตาเหมือนกันแฝดแต่ไม่ใช่แฝดครับคนละเดือน
คนละเดือน
ของเขากุมภาครับ
ต้นปีของเขาปลายปีเออของเขาต้นปีเราปลายปี อ่า ก็ตอนนี้โก้อยู่ข้างในข้างนอก
อ๋อก็ไปเรียนอยู่
ไปพักผ่อน
ครับไปเรียนอยู่
ไปพักผ่อน โอเค วอลแวร์ก็คร่าวๆพอสมควรเดี๋ยวเราไปดูรอยสักวอลแวร์กันครับไป อย่า